ต่อไปเรื่องที่ห้านะครับเป็นเรื่องของคู่ความมรณะครับ ในเรื่องของคู่ความมรณะก็จะมีมาตรา สี่สิบสอง ครับซึ่งเป็นมาตราหลักนะครับจะเป็นกรณีที่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายในขณะที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลนะครับคดียังค้างพิจารณาอยู่ในศาลนะครับ ซึ่งกฎหมายก็บังคับว่าศาลจะต้องเลื่อนการนั่งพิจารณาออกไปก่อนจนกว่าจะมีทายาทหรือผู้จัดการทรัพย์มรดกหรือผู้ปกครองทรัพย์มรดกของผู้ตายเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะนั่นเองนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือคดีจะต้องค้างพิจารณาอยู่ในศาลครับ คือถ้าสมมุติว่าคู่ความมรณะในชั้นบังคับคดีตามคำพิพากษาเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นกรณีที่คดีค้างพิจารณาอยู่ในศาลนะครับเพราะถือว่าสิทธิในการบังคับคดี นะครับ มันเป็นของทายาทของผู้ตายไปแล้วครับตามปปพมาตราหนึ่งห้าเก้าเก้าประกอบกับมาตราหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับทีนี้บุคคลที่จะเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะได้นะครับจะต้องเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกนะครับ ถึงแม้ว่าความเป็นจริงเนี่ยจะไม่มีทรัพย์มรดกตกทอดแก่ทายาทก็ตามนะครับ ส่วนผู้จัดการทรัพย์มรดกเนี่ยหมายถึงผู้จัดการมรดกโดยพินัยกรรมหรือโดยคำสั่งศาลนั่นเองครับส่วนกรณีที่เป็นผู้ปกครองทรัพย์มรดกนะครับก็หมายถึงบุคคลที่ไม่ใช่ทายาทนะครับไม่ใช่ผู้จัดการทรัพย์มรดกนะครับแต่เป็นบุคคลภายนอกที่มาปกครองทรัพย์มรดกของผู้มรณะนะครับ ทีนี้ การที่เข้าเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะเนี่ยมันมีสองกรณีด้วยกันกรณีแรกก็คือทายาทนะครับหรือผู้จัดการมรดกหรือผู้ปกครองทรัพย์มรดกเนี่ยมีคำขอเข้ามาเองนะครับ ส่วนกรณีที่สองถ้าไม่มีทายาทผู้จัดการทรัพย์มรดกหรือผู้ปกครองทรัพย์มรดกเนี่ยร้องขอเข้ามาภายในกำหนดหนึ่งปีหรือไม่มีคำขอให้ศาลเรียกบุคคลใดเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะ ศาลก็จะจำหน่ายคดีออกจากสารบบความทันทีนะครับ เรื่องนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะมีทนายความซึ่งเป็นตัวแทนอยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะนะครับเพราะทนายความเนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวแทนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของผู้มรณะเท่านั้นนะครับหลักที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือศาลใช้ดุลพินิจอนุญาตหรือไม่ก็ได้ครับแม้ว่าจะเกินกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีก็ตามครับ ต่อไปเป็นเรื่องของอำนาจฟ้องครับตามมาตราห้าสิบห้า เรื่องของอำนาจฟ้องนะครับหลักที่สำคัญก็คือคนที่จะมีอำนาจฟ้องได้นั้นครับจะต้องเป็นบุคคลมีสถานะเป็นบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้ครับถ้าเป็นนิติบุคคลนะครับก็จะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคลนั้นด้วย นะครับ ถ้าเป็นกรณี ยื่นแบบมีข้อพิพาทก็คือยื่นในลักษณะที่เป็นคำฟ้องนั่นเองนะครับ โดยจะต้องถูกโต้แย้งสิทธิ์ด้วยนะครับตามกฎหมายกำหนดนะครับ ที่สำคัญ ถูกโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยจะต้องถูกโต้แย้งสิทธิ์ในขณะที่ยื่นฟ้องนะครับ แต่กรณีที่เป็นคำร้องขอ กรณีที่ไม่มีข้อพิพาทนั่นเองนะครับ ซึ่งคำร้องขอเนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้สิทธิทางศาลโดยจะต้องมีกฎหมายสารบัญญัติเนี่ย รองรับไว้ด้วยนะครับต้องบัญญัติไว้ชัดแจ้งว่าสามารถใช้สิทธิทางศาลได้นั่นเองครับ เช่นการร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยการครอบครองปรปักษ์ตามปปพมาตราหนึ่งสามแปดสองเป็นต้นครับ ส่วนกรณีตามมาตราห้าสิบหกนะครับเป็นเรื่องการเสนอคดีของผู้ไร้ความสามารถครับ เป็นเรื่องของการเสนอคดีของผู้ไร้ความสามารถซึ่งผู้ไร้ความสามารถเนี่ยตามมาตรานี้หมายถึงผู้เยาว์ ผู้วิกลจริตหรือคนไร้ความสามารถนะครับหรือคนเสมือนไร้ความสามารถนะครับซึ่งกรณีที่จะเสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลได้นะครับจะต้องแก้ไขข้อบกพร่องนั้นเสียก่อนนะครับ ในเรื่องความสามารถด้วยจึงจะดำเนินคดีได้นะครับกรณีที่เป็นผู้เยาว์เนี่ยก็ต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนนะครับหรือในกรณีที่ไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมหรือทำหน้าที่ไม่ได้หรือว่าไม่ให้ความยินยอมนะครับศาลก็จะตั้งผู้แทนเฉพาะคดีขึ้นมานะครับ หรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือกรณีที่ผู้ไร้ความสามารถขออนุญาตศาลเลยนะครับโดยตรง ขอดำเนินการแทนอันนี้ก็ต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อนนั่นเองนะครับ โดยการขอแก้ไขข้อบกพร่องในเรื่องความสามารถนั้นนะครับสามารถทำได้ทุกชั้นศาลเลยนะครับถ้ามีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีความสามารถบริบูรณ์มาตั้งแต่ต้นนั่นเองครับต่อไปมาตราห้าสิบเก้านะครับเป็นเรื่องของคู่ความร่วมครับ ในเรื่องของคู่ความร่วมนะจะเป็นกรณีที่ตัวโจทก์หรือจำเลยอ่ะ ซึ่งอาจจะมีโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมก็ได้นะครับถ้าปรากฏว่าเขามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีด้วยกันนะครับซึ่งคำว่าผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีเนี่ยหมายถึงกรณีที่มีส่วนได้เสียร่วมกันในมูลเหตุอันเป็นรากฐานแห่งคดีนั้นนะครับโดยถือว่ามูลคดีนั้นเป็นสาระสำคัญด้วยนะครับตัวอย่างเช่นกรณีกระทำละเมิดต่อโจทก์หลายคนร่วมกันนะครับแม้ความเสียหายเนี่ยค่าเสียหายของโจทก์แต่ละคนน่ะสามารถจะแยกจากกันได้นั่นเองนะครับอย่างนี้ก็ยังถือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดีแล้วนะครับจุดที่ข้อสอบจะออกเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของกรณีผลของการที่เป็นคู่ความร่วมนั่นเองครับกรณีผลของการที่เป็นคู่ความร่วมนะครับ ก็สามารถแยกออกเป็นสองกรณีด้วยกันก็คือกรณีที่มูลความแห่งหนี้เป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันได้กับแบ่งแยกจากกันไม่ได้ครับกรณีที่มูลความแห่งคดีเป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันได้ครับบุคคลเหล่านี้ย่อมไม่แทนซึ่งกันและกันครับการกระทำของคู่ความร่วมคนใดคนหนึ่งก็ย่อมมีผลต่อคู่ความร่วมคนนั้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆสิทธิ์ของใครของมันนะครับส่วนกรณีมูลความแห่งคดีเป็นการชำระหนี้ซึ่งแบ่งแยกจากกันไม่ได้เนี่ยเช่นกรณีเป็นเจ้าหนี้ร่วมหรือลูกหนี้ร่วมนะครับบุคคลเหล่านี้ ย่อมแทนซึ่งกันและกัน เฉพาะในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องกระบวนพิจารณาที่ทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนหนึ่งเนี่ยให้ถือว่าทำโดยหรือทำต่อคู่ความร่วมคนอื่นด้วย ตัวอย่างเช่น กรณีที่จำเลยทั้งสองคนนะครับเป็นลูกหนี้ร่วมกันเนี่ยจำเลยที่หนึ่งนะครับได้ยื่นคำให้การต่อสู้ว่าฟ้องของโจทก์ขาดอายุความไปแล้วนะครับ แม้ว่าจำเลยที่สองนะครับจะยื่นคำให้การไว้แต่ไม่ได้ให้การต่อสู้ในเรื่องขาดอายุความไว้เหมือนจำเลยที่หนึ่งนะครับจำเลยที่สองก็มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาในปัญหาดังกล่าวได้ครับ เพราะว่ามันเป็นมูลความแห่งคดีซึ่งแบ่งแยกจากกันมิได้ครับ ถือว่ากระบวนพิจารณานะครับ ซึ่งได้กระทำโดยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ทำต่อจำเลยที่สองด้วยนั่นเองครับ แต่เรื่องนี้มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่ที่ว่าหากเป็นกระบวนพิจารณาที่คู่ความร่วมคนหนึ่งเนี่ยกระทำไปนั้นเป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความร่วมคนอื่นๆเนี่ยมันจะไม่มีผลครับถึงคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วย ตัวอย่างเช่นคำรับ หรือยอมรับของคู่ความร่วมคนหนึ่งเนี่ยย่อมเป็นกระบวนพิจารณาที่เสื่อมเสียแก่คู่ความร่วมคนอื่นๆด้วยครับ ส่วนในเรื่องของการเลื่อนคดีการงดการพิจารณาคดีเกี่ยวกับคู่ความร่วมคนหนึ่งเนี่ยให้ใช้ถึงคู่ความร่วมคนอื่นๆด้วยครับ ตัวอย่างเช่นจำเลยร่วมคนหนึ่งครับขอเลื่อนคดี แม้จำเลยเลื่อนคนอื่นๆนะครับไม่ได้ขอเลื่อนคดีด้วย แต่ถ้าปรากฏว่าเป็นมูลความแห่งคดี ซึ่งเป็นการชำระหนี้แบ่งแยกจากกันมิได้นะครับจำเลยร่วมคนอื่นย่อมได้รับผลประโยชน์ไปด้วยนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องของคู่ความร่วมมาตรา ห้าสิบเก้า ครับ ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่แปด เป็นเรื่องของการร้องสอดครับ มาตรา ห้าสิบเจ็ด ครับ ในเรื่องนี้มันมีความสลับซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีคำพิพากษาฎีกาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะมาบอกหลักพื้นฐานให้คุณได้เข้าใจก่อนนะครับ การร้องสอดนั้นนะครับ จะเป็นกรณีที่เป็นบุคคลภายนอกคดีเท่านั้นนะครับ ที่มีสิทธิ์ร้องขอเข้ามาในคดีได้นั่นเอง มีโจทก์ มีจำเลย แล้วก็มีบุคคลที่สามนะครับ เข้ามาในคดีนะครับ ซึ่งการร้องสอดนะครับ ศาลสามารถใช้ดุลพินิจที่จะร้องสอดเข้ามาในคดีหรือไม่ก็ได้นะครับ จุดนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ เพราะบางทีเนี่ยแม้ว่าจะเข้าเงื่อนไข แต่ศาลก็อาจจะใช้ดุลพินิจอนุญาตหรือไม่อนุญาตได้เช่นกันครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตามอนุหนึ่งกันนะครับ มาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่ง มาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่งนะครับ เป็นการร้องสอดเข้ามาด้วยความสมัครใจนะครับ เพราะเห็นว่าเป็นการจำเป็นเพื่อยังให้ได้รับความรับรองคุ้มครองหรือบังคับตามสิทธิ์ของตนที่มีอยู่นะครับ ซึ่งแยกออกเป็นสองกรณีด้วยกันก็คือ กรณีแรกร้องสอดเข้ามาที่คดีนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นนะครับ จะต้องยื่นก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานั่นเองนะครับ กรณีที่สองร้องสอดเข้ามาในชั้นบังคับคดีนะครับ เห็นว่ามีสิทธิเรียกร้องเกี่ยวเนื่องกับการบังคับคดีตามคำพิพากษานะครับซึ่งจะต้องยื่นคำร้องเข้ามาก่อนการบังคับคดีได้เสร็จสิ้นลงด้วยนะครับซึ่งการร้องสอดเข้ามาตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่งนะครับจะเป็นการร้องสอดเข้ามาในฐานะที่เป็นคู่ความฝ่ายที่สามครับ โดยอาจจะเป็นการร้องสอดเข้ามาในฐานะที่เป็นโจทก์หรือจำเลยก็ได้นะครับดังนั้นแล้วคำร้องสอดที่เข้ามาในคดีเนี่ยจึงมีสภาพเป็นคำฟ้องหรือคำให้การก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีนั่นเอง ตัวอย่างเช่น โจทก์นะครับฟ้องขับไล่ โดยโจทก์เนี่ยอ้างว่าโจทก์เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินพิพาทนะครับต่อมานะครับ ผู้ร้องสอดอ้างว่าที่ดินพิพาทเป็นของผู้ร้องสอดครับ เป็นการอ้างสิทธิ์ของผู้ร้องสอดเองนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของคู่ความฝ่ายที่สามหรือจะเป็นกรณีที่ไม่ถือว่าเป็นการร้องสอดตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่งครับเช่นกรณีที่เจ้าของรวมนะครับฟ้องขับไล่บุคคลภายนอก ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์อันเกิดแต่กรรมสิทธิ์รวมฟ้องแทนเจ้าของรวมคนอื่นๆด้วยนะครับดังนั้นแล้วเจ้าของรวมคนอื่นๆจึงไม่อาจร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความในคดีได้นั่นเองนะครับต่อไปอนุสองนะครับมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุสองเป็นการร้องสอดเข้ามาด้วยความสมัครใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตนเองมีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีนั้นนะครับโดยจะต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมหรือหรือเข้าแทนที่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับโดยคำว่าผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายนะครับในผลแห่งคดีก็คือผู้ที่ถูกกระทบกระเทือนหรือถูกบังคับตามคำพิพากษาโดยตรงนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นกรณีที่ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีก็ตัวอย่างเช่นกรณีที่เป็นเจ้าของร่วมกันนะครับหรือเป็นกรณีห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกฟ้องเป็นจำเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดหรือที่เรียกว่าหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับก็จะต้องร่วมรับผิดในห้างหุ้นส่วนโดยไม่จำกัดจำนวนนะครับดังนั้นแล้วหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีนะครับจึงสามารถร้องสอดเข้ามาในคดีได้นั่นเองครับตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุสองครับต่อไปมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุสามนะครับเป็นเรื่องของการร้องสอดด้วยความไม่สมัครใจครับ โดยถูกหมายเรียกเข้ามาในคดีนะครับซึ่งแยกออกเป็นได้สองกรณีด้วยกันครับกรณีวงเล็บกอไก่นะครับตามคำขอของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยทำเป็นคำร้องแสดงเหตุว่าตนอาจฟ้องหรือถูกฟ้องหรือเพื่อใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยหรือใช้ค่าทดแทนนะครับหากศาล มีคำพิพากษาให้คู่ความฝ่ายนั้นแพ้คดีนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นกรณีฟ้องบุคคลภายนอกตามสัญญาตัวการตัวแทนนะครับเช่นตัวแทนเนี่ยถูกฟ้องให้รับผิดตามสัญญา แทนตัวการตัวแทนเนี่ยไม่ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวนะครับหากศาลพิพากษาตัวแทนแพ้คดีเนี่ยตัวแทนย่อมฟ้องตัวการเพื่อใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยได้นั่นเองครับดังนั้นแล้วตัวแทนจึงมีอำนาจขอให้ศาลออกหมายเรียกตัวการเข้ามาในคดีได้นั่นเองครับต่อไปโดยคำสั่งศาลนะครับตามขอไข่นะครับเมื่อศาลเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอในกรณีที่กฎหมายบังคับให้บุคคลภายนอกเข้ามาในคดีนะครับหรือกรณีศาลเห็นจำเป็นเองนะครับเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมครับตัวอย่างเช่นโจทก์ฟ้องเรียก โฉนดที่ดินคืนจากจำเลยนะครับเพราะคิดว่าอยู่ในความครอบครองของจำเลยแต่ปรากฏว่าโฉนดเนี่ยอยู่ในความครอบครองของบุคคลภายนอกซึ่งเป็นเจ้าของร่วมในโฉนดที่ดินนะครับถือว่าเป็นกรณีจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่ศาลจะมีคำสั่งเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นจำเลยร่วมได้นั่นเองครับต่อไปมาตราห้าสิบแปดนะครับเป็นเรื่องของผลของการร้องสอดนะครับซึ่งเป็นมาตราสำคัญเลยนะครับมาตราห้าสิบแปดเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับห้าสิบเจ็ดมาตราห้าสิบแปดวรรคหนึ่งจะเป็นกรณีของห้าสิบเจ็ดอนุหนึ่งและก็อนุสามนะครับส่วนมาตราห้าสิบแปดวรรคสองจะเป็นเรื่องของมาตราห้าสิบเจ็ดอนุสองนะครับทีนี้เราจะมาแยกสองกรณีด้วยกันในวรรคหนึ่งนะครับ ตามห้าสิบเจ็ดอนุหนึ่งและอนุสามเนี่ย มีสิทธิ์เสมือนหนึ่งว่าตนได้ฟ้องหรือถูกฟ้องเป็นคดีเรื่องใหม่ครับ ดังนั้นแล้วผู้ร้องสอดจะมีสิทธิ์เสมือนว่าตนได้ฟ้องหรือถูกฟ้องเป็นคดีเรื่องใหม่นะครับดังนั้นแล้ว ก็จะมีสิทธิ์นำพยานหลักฐานใหม่มาแสดงหรือก็คัดค้านเอกสารที่ได้ยื่นไว้แล้วหรือสามารถที่จะถามค้านพยานที่ได้สืบมาแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนวรรคสองเนี่ย จะเป็นกรณีของผู้ร้องสอดมาตราห้าสิบเจ็ดอนุสองครับ ตามอนุสองเนี่ยจะใช้สิทธิ์อย่างอื่นนอกเหนือจากสิทธิ์ของคู่ความร่วมไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นการร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมนั่นเองครับผู้ร้องสอดจะใช้สิทธิ์อย่างอื่นนอกเหนือไปจากสิทธิ์ที่มีอยู่แก่คู่ความฝ่ายที่ตนเข้าร่วมไม่ได้ครับเรียกได้ว่ามีสิทธิ์อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นนั่นเองครับเช่นถ้าคำฟ้องเดิมของโจทก์เนี่ยเขาไม่มีอำนาจฟ้องอยู่แล้วนะครับผู้ร้องสอดเนี่ยจะขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วม ไม่ได้นะครับเนื่องจากฟ้องเดิมอ่ะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับมันจึงไม่มีฟ้องเดิมที่สมบูรณ์ ที่สามารถจะร้องสอดเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมได้นั่นเองนะครับ โอเคในเรื่องของการร้องสอดมันมีความสำคัญมากๆนะครับแล้วก็จะค่อนข้างยากทีเดียวเลยนะครับถ้าเรารู้แล้วว่ามันเข้าอนุไหนนะครับอนุหนึ่งอนุสองหรืออนุสามเนี่ยเราก็ต้องมาปรับในมาตราห้าสิบแปดให้ถูกต้องด้วยนะครับในวรรคหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของอนุหนึ่งและอนุสามในวรรคสองก็จะเป็นเรื่องของมาตราห้าสิบเจ็ดอนุสองนั่นเองนะครับ โอเคเนื้อหาในข้อที่หนึ่งนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับอยากให้ทุกคนไปทบทวนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในข้อที่สองครับ